อ่ะมาใครเริ่มก่อน
เอาเลย
รอยันเริ่มก่อน Holy moly
บลามหัง <laughs> เอาเถอะผมจอ
ผ่าน จริงๆต้องลงอย่างนี้
ลอง 5,000
เฮ้ย เฮ้ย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 
ไปเอามือมา <laughs> ไปเอามือเขามา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่ะไปครับ
ปล่อย
ไม่มี
ไอ้เหี้ยใส่ตอนนั้นด้วยเหรอวะกลัวแล้ว
น่ารักจิตใจตัวนี้บอกเลย
ตัวไม่โคตรขยะ อยากจะเซด หาลงมา
แต่เล่นแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีหรอกไปให้บาส
เฮ้ยมึงมีเหลือดิวะ ลงข้างไปเลยกูไม่เอาโซแล้วเด็กนี้ไม่ใช้โซกูไม่ใช้โซเซฟ ติดนิสัยเล่นคาเงโร่มาข้างชนข้าง
อ่ะปล่อย
มึงกาดกูซ้ำ
เข้ามา
ขี้เดียว
ใช่เดี๋ยว
ไม่แค่เตยเฉยสองขี้พลังข้าง
พลังแวน
อ่ะข้างตี25
25 28ขอ5,000ไม่ปล่อย
ผ่านเทิร์น
โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย คาร์บาสโซบาสไปเลยอาการนี้ ฉันไม่ชอบเจ้าจั่วการ์ดหนึ่งใบจาก skill เมื่อฝั่งตรงข้ามมีการ์ดถูก retire สามารถ call การ์ดนี้จากในมือได้
อือฮึ
ถ้าเป็นตัวเก่านะตีเลย
จริงๆมันน่าจะเขียนแบบตัวเก่านะจริงๆไม่น่าเขียนแบบนี้เลยไม่มีฟอร์สก็ได้สัตว์
ใช่ผมก็คิดอยู่อย่างนั้น
เอาฟอร์สไปให้วอร์เทคแทนนี่วอร์เทคไม่เป็นตัวที่ควรจะมีฟอร์สด้วยซ้ำรู้สึกไม่มี
สบาส ตัวนี้
ไม่มันยิงแถวเดียวกัน
เออใช่ไป ใช่ไหมเกรด2หรือต่ำกว่าเนาะ
เกรดสองหรือต่ำกว่า
โอเค
บวก5,000
อ่ะฮิตเทคครับ
เฮ้ยมึงค้างบอร์ดอยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องไปไหน
อ่ะตีแวนครับ
ปล่อย
โนทิก
พลังแวน
20,000ตีครับขอ5,000ครับ
แม่งก็ยังตีเข้าอีกเฮ้ย
คาร์บาสยาโซ ยิงเกรด2ต่ำกว่า
จัว อัลเฟดเออร์ลี่
จับขึ้นมือโซชาร์จหนึ่ง
บัตหนึ่งเรียกบัตเบดลงมา บวกหมื่นแล้วโจหนึ่ง ชิบหายละ Holy moly ไอ้แต่ก็สามแดม
ใช่ครับเนี่ย
สามแดมแต่ใช้ไปหมดแล้ว
ถูกต้อง
เก่งกับคนข้างๆเก่งกับคนข้างๆหนึ่งสองพลังเบลดและจัวเฮ้ยโอเคโอเคโอเค ดีขึ้นดีขึ้นตีไว้ไหม
ปล่อย
แดมเดียวแดมเดียว แต่จริงๆตอนกูลงเบรกกูก็น่าใช้เทคนะลืม
ใช่จอ โอ้โหอ่ะฟอส
ออกมาดิครับ
จะเอาอะไรดี ไม่ใช่เทคแล้วกัน โซบาสบวกหมื่น
เออ
33แวนครับ
มึงหยุดเลยมึงหยุดเลยกูรออยู่แล้ว
ไปเลยเบอร์สองแล้วก็พลังข้างฮิวครับ
สัตว์ จะฮิวอีก
13 หมื่น 23 23 31วัดเบร
เฮ้กลัวกลัวกลัว
เอามันไปก่อนเอามันไปก่อนถึงมันจะชุบได้ก็เถอะ
ตอนนี้ยังไม่มีตัวขุดเลยดิ
ก็คิดไว้ก่อนไงว่ามี
มันต้องใช้บัตเตอร์ริวอ่ะบัตเตอร์ริวมาใส่ deck นี้แม่งไม่ไหวว่ะเคยลองแล้ว ไม่ได้อ่ะไม่ได้จริงๆ
นี่ไงมาแล้ว ตัวน่ารำคาญ
ขอใช้เทคอัญเชิญครับ
นี่อ่ะ
ซัมวันบัตเตอร์เบดลงมา
ถึงบอกเขาเรียกได้
และบวก 5,000บัตเตอร์เบดบวก5,000ครับเป็นบวกหมื่น
มันลงมาจิ้มพลังเหรอพี่หรือว่า
ไม่ใน turn ของคุณบัตเตอร์เบดที่อยู่คอลัมน์เดียวกับ unit นี้บวก 5,000
อ๋อ
ตัดเล็กตัดน้อยตัดเล็กตัดน้อย โดนไหมตีแวนไปเลย
เข้าครับ
critical โชว์ตรงนี้ก่อน พลังเบลด โจหนึ่ง
ออแวนครับ
ชิ คิดว่ารอดตีนกูได้ก็เอาเลย
เท่าไหร่พี่
10,000 20,000 30,000 40,000 50,000
50,000อันนี้ 20,000
23,000 33,000 43,000 53,000หยุด อาเทคมาต่อ เอาไปอีกที
ปล่อย
58,000
พลังแวนจั่ว
แดมหมดแล้ว เอาไปต่อ ผ่านแล้วต้องผ่านแล้วเล่นอะไรต่อไม่ได้
จัว ไม่นะไม่ใช่อย่างที่หวังไว้
ไม่ใช่ waterfall ละสิ บอลอย่างนี้
ช่วยไม่ได้แฮะ
แน่นอน
คอเนี่ยเลยครับหลังไปเลย
ลากเอาอีก
นี่
เอาว่ะ ไอ้สัตว์คนมันหิวคลิ
ก็ต้องอันนี้ก่อนสวัสด60,000
มันแทงก็เอาไอ้มันเอาเว้ย
วิ่งไปเลย
มันอยู่อีกทีแล้วกัน
เอ็มโมคู่ มาช้าไป
เสร็จโจรละ
บูทตีบัตเบด
เดี๋ยวคิดเลขก่อน15 23บับเบกกูยืม10,000เดียว
ไปซะบัตเบด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ากูไม่มีบาสใจเย็น เอาเธอละจั่ว เราไล่
มาแล้ว
เอาไปฟอร์สเอาให้เต็มที่
ฝั่งมันมาแล้วฝั่งนี้มีใบเดียวว่าจริง
ปอนกรรมมันบังคับชาร์จนี่หว่า เฮ้ยลงอย่างนี้ไม่ต้องชาร์จ <laughs> ไอ้แวน จกเข้าไปเรื่อยๆ 23,000
23,000
เบาๆ
ลูก
ได้
สองลูก
หมื่นลูกหนึ่ง
ใช่33
เฮ้อพลังแวน
นะพี่ยืน13ไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่23
มีบัฟเบดอยู่มันตี 23,000เข้าแล้วหนึ่งฮิต
เข้าแล้วหนึ่ง
ช้า
เกนโจเอือโอเวอร์ลอด
เกม
<laughs> ทำไมลืมเสร็จ <laughs> ผมเห็นมันยืนหมื่นไอ้นี่ไง13,000ไง
จริงๆจริงๆลืมพูดกับกล้องไปว่าไม่ได้เอา
เออว่ะ
G Unit มาเพราะฝั่งตรงข้ามเขาไม่มี G Unit ไอ้ที่เห็นความอยู่เนี่ยกิบล้วนๆ
จิบล้วนครับ
จริงๆตอนเล่นกับโก้ก็ไม่ทันนึกจริงๆตอนเล่นกับโก้ไม่ควรใส่ G Unit ด้วย <laughs> ดันเล่นแบบเต็มที่เกินกลายเป็นยำโก้อยู่ข้างเดียวเลย นะโอเคผมจะย้ำอีกทีนึงว่าที่ผมไม่ได้เอาสไตล์ที่ผมไม่ได้ใส่ G Unit มาด้วยเพราะว่าพีเขาไม่มีเพิ่งนึกขึ้นได้ เลยเอาออกไปนะฮะแต่ก็ยังเป็นพรีเมียมอยู่ดีเพราะว่าผมเอาของเก่ามาใส่ด้วย นั่นแหละอ่ะคนแพ้เลือก
ใช่ ผมหลังแล้วกันอยากจ้วงก่อน
เอาวะ เอาวะแม่งมีเจตนาแอบแฝงเลย
โอเคครับดอครับ ไลท์จั่ว ขอ ไป
ลูกใหญ่ด้วยชิบหายปล่อย
พลังแวนจั่ว
จั่ว ลงเบลดแล้วตีเลยไม่คิดเยอะ
เข้าครับ
ไม่มีตัวแห่รอบนี้ไอ้ของดี
เช็คพลังแวนครับ แซนแอนดอครับ เบอร์เซิร์ครับ
No
ยืนช่องแวนจั่วการ์ดหนึ่งใบเอนโมรีพายหงายจั่ว
มันมือแทบไม่ล้นเลยทีนี้
ใช่ ตีครับ
ไม่เอาละเฮ้ยเดี๋ยว ปล่อยก่อนฮิวด้วย
อาตีเจอเข้า
เจอเข้า
ไม่เจอ
โจ ไรเป็นอันเฟดเออร์ลี่ บาร์หนึ่ง ลากลงมา
ชุบบันเบด
โจหนึ่งบวก5,000เฮ้ยบวกหมื่น
ผมหมื่น
บาร์หมดไว้ ลงเลย
เล่นทีละนิดทีละหน่อยก็พอพี่5,000
โคตรเก่ง
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ผิด
เดี๋ยว
ไปดิ
<laughs> ตกใจเลยฮะ
เดี๋ยวนะขอดูมืออีกทีก่อนไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ก่อนเก็บไว้สนุกกันเทิร์นหน้า เฮ้ยมึงต่อเล็กต่อน้อยมาตีไปมากนี้เยก
อ่ะปล่อย
เป็นพระราชาภาษาอะไรเก่งแต่คนข้างๆ
นั่นดูสิ
เก่งแต่ผู้อ่อนแอกว่า มึงเจอกันเทิร์นหน้า
อ๋อผมต้องตีให้มือพี่หมดให้ได้
ตีแฟน
ปล่อย พลังแวนจั่วครับ แซแดนดอครับ
เอาเด็กอะไรมาพี่
เออ นึกก่อนนะกำลังมึนๆอยู่เมื่อคืน
อือ
ทำอะไรแอซิด
แอซิด
เอส โอ้ยมือเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
น่ากลัวชิบหาย
มือโคตรฟูอ่ะ
ถ้ามึงคิดอะนะ
ออกสองใบ อ่า ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็เปลืองคอร์ส ไลท์คอร์ส
เอาเว้ย เฮ้ยไม่กลัวเว้ยมันไม่ขายฝันแบบกูอ่ะไอ้พวกไม่มีความฝัน
ลงเอมโม
ตัดกล่อง
ยิงหลังครับ
เออ
เอมโมรีไทายไงแดมจบ
ยังจะจั่วหาย
ใช่หาของกัน ฟาร์มเข้าไป อ่ะบวก5,000รีไทาย
เออ
บวก5,000ลงครับกดเทคไม่ได้ สกิลหลอดโซบาครับบวก10,000
ใหญ่จังโว้ย
อ่ะตีครับ
ปล่อย
ไม่มีอะไรเลย
อยากรู้ก็เข้ามา ไม่ออกคีแล้วปากดีเว้ย
จบเทิร์นครับ
ไอ้ไม่กลัวเว้ยแดมเดียวก็เล่นได้อะ กลัวที่ไหน
ก็ว่ามา
ไรลงไป เอาฟอนแวนไปก่อน ลงไปหา
ขอดับความฝันพี่ไปเพียงเท่านี้
เอาอันเฟดเออรี่กูไป
เอาใส่รีนี่เอาจากไหนพี่โซ ไม่ใช่เทคมันเมื่อลง
เอาจากโซหรือมือ กูในมือกูมีใบหนึ่ง
อ่ะ
ลงมาบวกหมื่นโจ
หมื่น
และหนึ่งฟอร์ส ให้เบรดแล้วกัน
น่าเกลียดจริงๆ
มึงเอาไปอีกตัวละพอดีมันมีเยอะ ข้างนี้ด้วยดูสัตว์
สองแดมได้อยู่มั้ง
ได้อะไรอะได้เล่นนะเดี๋ยว
ได้แดมไงพี่ได้แดมมาใช้
เต็มเลย
ไหลเลยอ่ะท่าแดม
อันนี้จะลองทดสอบดูว่าถ้ายัดระหว่างแวนกับเรียแบบนี้จะเป็นยังไง
ก็แรงครับ
แบ่งฟอน
เดี๋ยวนะ
เล่นแบ่งฟอนเล่น
ไอตู้เย็นเวอร์ชัน ER มันทำอะไรได้นะ
จำไม่ได้
ไอเนี่ย
ตัวนี้เหรอ
เออ
มีเบลดบวกหมื่น
อ๋อ ก็เยอะอยู่นะ
กับบัสหนึ่งหาเบลดบวก5,000เฮ้ยไอ้นี้ต้องบวก5,000ด้วยทาน่าเด็กทาน่าบวก
อาหน้าลงมาเหมือนห้าพัน
อู้ใหญ่สัตว์อะ
โคตรแรง
ตีแวน
เข้าไป <laughs> ไม่
ตอนนี้ไม่เก่งกับพวกในแล้วดอทิกเกอร์พลังเบลดจัว
เบสมี นี่
พลังเบลดฮิว
ฮิวได้ครับ พ่อมาหน่อยดีพ่อจริงด้วย
ผิดจังหวะผิดจังหวะ
เอาเบลดตีเวน
ก็เราว่า10 20 30 40 50
บูได้ด้วยเหรอพี่
ลืม โทษที เคยตัวไปหน่อย
1 2 10,000 30,000 40,000
หมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000
6ไม่ต้องการแน่
ตีโง่ๆเอง50,000ไอ้เหี้ยบ้าใช่ไหมไอ้ตีแวนไม่ตายตีเบอร์เซิร์กแล้วกันนี้
16
16เองมาตรฐานโลกเก่า
ปล่อย แม่น่ากลัวจริง ดอก
เล่นปั๊มเอาปั๊มเอาอะน่าเกลียดชิบหาย
พอ
ทำไมเสียงอ่อยๆวะ
หมดแล้วไอ้พี่ มันไม่มีอะไรเลย
ยังเพิ่งเดมเดียวเองนะ
เออ
เอาเว้ย
หลัง
เอาเว้ยแม่งคนมันมีความฝันว่ะ
ความฝันครับ
ตีใครประเด็น
โซบาครับ 60,000ยังจะเอายังจะเอา
โอ้ยยังจะ ยังจะเอายังจะเอา
คาร์บาสยาโซบวกหนึ่งคี
ฟังกูชัดๆนะปล่อยแวน กูแดมเดียวกูกล้า
สองขี
ขอสองคี
แดมเดียวกูยังห้าวได้เว้ย
ขอสองคี
มา
เฮ้ยพ่อว่ะ พลัง
รอด
รอเฉย
หนึ่งแดม
หนึ่งเกม
สองแดมลุกขึ้นมาไม่มีคีย์แล้วนะบวกจนจบการต่อสู้เฉยๆ
ไม่มี ใช่บวกจบการต่อสู้
อ่ะเหรอ
ถ้าเกิดจะใช้นี่กับนี่หลบ
โลภปะล่ะ ไม่น่าท้าเลยเฮีย
เขาจะบาสทิ้งมือสองใบนี้
เออ
เขาก็ชุบได้ดิแหวน
<laughs>
หนึ่งลูก
ปล่อยแวน
พ่อ
จะฮิวเยอะกันไปแล้วจอหนึ่งบวกหมื่น
พลังใครพลังใคร
พลังให้ข้างนี้ ข้างนี้มั่ง มันยืนเหงาเหงา15 25 25แหวน
เอาไปกูยกให้
เขายืนนานอ่ะแหวน
เท่าไหร่วะ18 28
ใช่
อ่ะ
พันเลย เออไม่เป็นไรพ่อมาช่วยอยู่
สองใบแล้ว
รักพ่อ
Stand and draw
เฮเด็กใช่ไหมมา
เห็นแล้วมันไม่ได้จับ
ผมรักพ่อจริงๆ เดี๋ยวมาหมดเลย
เชี่ย อ่ะลงบัตหนึ่ง ข้อมือหนึ่งใบ จั่วหนึ่งบวก3,000 จั่วเทพ
นอกจากเทพ ยังจะเอาอีก
มันขึ้นมือก็ต้องเล่นแล้วล่ะนะ อีกหนึ่งฟอร์สยัดเข้าไปเรื่อยๆแป๊บเดียวแม่ง5ฟอร์สแล้วคนเหี้ยเลย
ใช่ฝั่งที่สองบอสไม่ได้ไลฟ์มาเยอะอยู่ แต่ฝั่งรถปั๊ม โอ้หลอดมีอะไรปั๊มได้
ไม่มีมีแต่เอาคอนโลหาขึ้นมือ ไอคอนโลเกตหนึ่ง ชนแวนไปดีครับ
เข้าเลย
หนึ่งสองหิว
อยู่ได้ครับ
ได้เว้ยพลังข้างนี้
พลังแวนครับ
ฮะไม่เป็นไรพลังข้างนี้แล้ว ลูกน้องเยอะเนาะเกมยังอยู่ในระดับ stalemate เพราะงั้น เอาข้างนี้
ปล่อย ปล่อยดีไหมเนี่ย
จะปล่อยไหมล่ะ
ยืนให้แล้ว
20 30
30ปล่อย แพงจังค่าตัวโคตรแพง
ตี
โอ้ยไม่ต้องนับอันเนี้ย <laughs> ปล่อยไปตายตามธรรมชาติได้เลย
เอาไปแดมเดียวกูให้มึงแค่นี้แหละ
ตายแลนดอครับ
เล่นกูได้กูก็เล่นมึงได้ทำไปเล่นไป หนุ่มน้อยเธอมีความฝันหรือเปล่า
ความฝันครั้งนี้ข้าขอซื้อ
มันเอาตัวนี้เลยวะ
ความฝันนี้ข้าขอซื้อ
เชียแล้วแต่กูบอกเลย
ท้า แวนตีโซบาเกต3บวกหมื่นบวกคี
ขอเช็คกระสุนกัน
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้กระสุนหมดเว้ย
ใช่แค่นี้เลย
23,000 334 353กูจะกาด
เมื่อยิงเหรอ
33
เมื่อลงมา
เออใช่เมื่อลงมาเมื่อยิงเมื่อลงมามันยิงได้หนึ่งตัว
ยิงตัวไหน
บัตเบดมันยิงเกต2สูงกว่า ถ้าไปทักให้ลืมเลยเนี่ย
ลืมไปแล้วเหมือนกัน33
ความฝันครั้งนี้ข้าขอซื้อ
53
53
68ขอ 20,000 แค่นั้นแหละขอ
8
20,000
โอ้และที่ในมือนี่มันเอาไปแปะท็อป <laughs> พลังแวน
เอาเว้ย เฮ้ย
อ่ะ
รอดแล้ว
ทาตีมันเลยลูก
เฮ้ยแดมเดียวกูเทคไปก่อน
รักจริง สี่
Stand and draw
ได้อยู่ได้อยู่
อีสไตล์ไม่ได้ใส่จียูนิต
เชื่อมันในโชคชะตา แล้วทุกอย่างจะพาไปรักพ่อมึง
ลงเทคอันเฟด
เฮ้ย ไม่ใช่นะตัวนี้ไม่ได้คุยกันไว้ว่ามีนะ
นะ ก็บอกว่าเอา G unit ออกแต่กูไม่ได้บอกว่ากูจะเอาไอ้นี่ออกไอ้กูขี้เกียจจัด
ว่ามา30,000 40,000 50,000
นี่ถ้าเนี่ยการแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบแถวหน้าเสร็จไม่ได้แต่ไม่ยุ่งกับแม่งแล้ว
ไม่ตีทาผมพี่
กูยังมีตัวนี้ไว้ตีอยู่เว้ยไม่ห่วง ลงมาบวก 5,000 เทคอันเฟด เทคอันเฟดเทควิงการบวกให้10,000เยี่ยม อันเฟดก็บวกอีก10,000เฮลเย่ วิ่งมันเลย
เข้า เฮ้ย เฮ้ยสองชี้ให้ใครครับ
ออกข้าง
เอาข้างนะ
เอ้ ย เราอันตัวเรานะมีความฝัน
เดี๋ยวเราเรื่องความฝัน
เฮ้ย
หนึ่งแดมเนาะ
ไม่ว่าหนึ่งแดมหนึ่งแดม
เอลโม
มึงโดนนะกูวิ่งแล้ว
พีจีครับ เนี่ย
คอร์บาร์หนึ่ง
ต้องมีเรือสูงสุด
แปดท็อปสแตน เอาไปที สองเค ปูดด้วย
พีจีครับ
การได้การดีนะมึงจะอยู่เลยอย่าอยู่เลย
อะไรเอ่ย
9 8 17 17ตีทา
เจ็ดตีดา
ไม่ให้แดมเว้ยไม่ให้แดมเว้ยอยู่ตรงนั้นแหละ กูให้มึงเล่นแค่นั้นพอนะ
ไล่
ไอ้สัตว์มีจริงๆด้วย
ไปเลยลูกพ่อ
ตัวโคตรใหญ่
เมื่อลงมายิงมาเลยบัตเบสลาก่อน
ลากไป ครบยังวะ
ขึ้นหน้า นี่แน่ เป็นแถวเดียวกัน เขาจะบาสโตบาส อ่ะตัวหน้าแหละตัดเสร็จไปบวก 5,000
1 2 3 1 2เอ้ยได้เว้ย เฮ้ยเอาเว้ย
วอเตอร์ฟอร์ตีโซบัสเกต3
ปล่อยหลุดไม่ได้ต้องสู้ขอพลังด้วยเท่าไหร่
10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 63,000
33,000 43,000 53,000 58,000เฮ้ยหมดมือ
อีก 10,000
58,000 68,000
ได้เดียว
68,000ต่อ63,000ถูกไหม
ได้เดียว
ใช่ ใจเดียว
ถ้าอีกหมื่นก็สองได้
68,000ต่อ63,000เดี๋ยวกำลังคิดเลขอยู่เดี๋ยว เฮียกูต้องยอมใช้มึงแล้วอ่ะขอสองขอ15,000รอด ฮ่าฮ่า
อ่ะตี
เฮ้ย5,000กูหยุด
ตี
โดนไปกาดแล้วเฮียกาดไม่พอแบบ
ภาวนา
จะชนะไหมวะ
1 2
เฮ้ย intense
สวยแล้ว รู้สึกเหมือนจะสวย
โจ very intense เทคเวน
ยังไม่หมดอีกเหรอ
กูว่าเหลืออยู่ตัวหนึ่งอะตะกี้กูนับนั่นไง
ได้ โคตรสวยเลย
บวก 5,000 จากเทคอันเฟสบวก 5,000 จากเทควิงกัน
ทำได้ทำทีละเทคได้ ทำทีละเทคได้
1 2เสิร์ชหมา
เกิดมารีทิกเกอร์แบบ 300%
เฮ้ย เดี๋ยวมันควรจะมี3ใบที่มันลง อ๋อ อยู่บน damage zone ชัวร์เลย ใบที่3ไม่เอาแล้วก็ได้ลงเฉยๆ
ซื้อของไม่ได้ของหมู
ลืมดูตรง damage zone ไหมอ่ะ อันเฟดวิ่ง 43
โนกับทาคิก็ตายแล้วเอาจริง
ลุย ออกสิวะ เออคีแวนพลังเบส
ออแวนครับหลวงพ่อหมดยังวะ
หมดชัวร์กูเห็นมึงออกมา3ใบแล้วนะหมดแล้วล่ะ เอ้ย
ในมือ อ๋ออยู่นี่
นั่นไงล่ะ กูเห็นมันออกมาเยอะมันต้องหมดแล้วล่ะ
หลวงพ่อเต็มมือเลย พ่อช่วยลูกด้วย
โอ้โหดูแม่งไรน่าเกลียดมากอะรอยันตอนนี้
ใช่
5ใบแต่5กิฟเล่นไปดิ
ล่างหมดเลยฮะ
ถ้าตัวนี้ไม่ตายก่อนนะมึงเอ้ย
ให้มันตายถูกแล้ว ให้มันตายไปถูกแล้ว
turn เดียว3กิฟได้เห็นแน่ เอาจริงๆรอยันตอนนี้ก็เก่งแค่ปั๊มกิฟได้เนี่ยแหละ
ใช่
แต่นี่เหมือนเอาเปรียบไปนิดนึงเอาของเก่ามาใส่ด้วย
มันก็เลยเร็วขึ้นแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เกือบตายเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนี่ขนาดว่าเอาของเก่ามาใส่ แต่กูจะตั้งชื่อคลิปว่าไงดีวะจะตั้งว่า standard แม่งก็ไม่ใช่ จะพรีเมียมก็กึ่งๆ
พรีเมียมโนจี
ต้องอย่างนั้นแหละมึง โอเค